ครับยกรอถวายเลยนะครับ
ยกน้ำถวายเลยครับยกน้ำถวายเลยไม่เอารับไม่รับเงินทองครับไม่เอาฮะ
ยกรอเลยครับ ตังเก็บใส่เป๋าก่อนตังเก็บใส่เป๋านั่งแล้วนั่งลงขอพรครับนั่งลงขอพรได้ครับ
ว่าเอาแต่มือพอ นั่งลงครับ ยกเลยครับยกเลยคุณน้องจ๋ายกเลยครับถวายหลวงตาครับ
ยกครับยกน้ำรอเลยครับน้ำแพ็คเดียวยกครับยกน้ำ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 
ยกเลยครับพี่คุณยกเลย
เนี่ยเอา ไอ้พ้นนั้นเปียกที่นั่นแหละ น่าแค่นี้ มันเปียกเห็นไหมน่ะ
ยกเลยครับคุณพี่ยกเลยครับ พี่จ๋าซ้อนเลยน้ำซ้อนเลยอย่าห่วงถ่ายรูปถวายหลวงตาใช่ไหม ยกเลยคนไหนยกได้ยกอย่าไม่ต้องรอครับ
นั่นน่ะขอเลย ขยับมา
ยกเลยครับยกถวายหลวงตาเลยครับ
อย่าหมอบอย่าหมอบเงยตรงๆสิ ตรงๆอย่าหมอบ ยกอธิษฐานมองหลวงตา ยกถวายเลยครับมองหลวงตาแล้วยกถวาย นี่ยกถวายก็เอา
ยกเลยยกเลยหนู ยกเลยครับไม่ต้องรอครับยกเลย อย่าให้หลวงตารอนะครับยกเลยขอบคุณมากครับยกเลยดีมากเลยครับยกเลยครับหนูๆถวายไหมถวายก็ยกสิครับ
ยกครับยกแพ็คน้ำเลยครับยกแพ็คน้ำครับ
ยกเลยครับยกเลยเอาหมวกออกครับเอาหมวกออกไม่เอาไม่เอา
เก็บครับหมวกเก็บหมวกเก็บหมวกเก็บไม่เหยียบครับไม่เหยียบ
ไม่เหยียบไม่เหยียบ ยกเลยครับคุณพี่ยกเลยยกก่อนยกก่อนถวายก่อนอย่าให้หลวงตารอนะครับยกเลยยาย
ยกน้ำครับยกน้ำ ยกน้ำรอถวายเลยครับยายยกน้ำไหวไหมครับยกไหวยกเลย
ยกเลยสองแป๊กจับไป ยกเลยลูกยกเลย ยกถวายหลวงตาเลยครับอย่าห่วงถ่ายรูปครับยกถวายหลวงตาเลยครับ
ยกออกมาครับยกเลยยกครับยกยื่นออกมาครับยกยื่นออกมา
พี่จ๋ายกอย่าให้หลวงตาต้องรอพี่นะหลวงตาต้องการเดินธุดงค์ไวๆนะฮะยกเลยครับ แข็งแรงมากเลย ดีมากเลย ยกได้ยกเลยครับไม่เป็นไรยกแปะไว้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 
ยกของแพ็คครับยกของแพ็คครับยก
ที่ยกได้ยกเลยครับยกเลย โอเคคุณพี่ไม่ต้องให้หลวงตารอนะยกก่อนพี่ยกเลยยกเลย ถวายหลวงตาเลยครับ
ยกถวายเลยครับยกถวายเลย
โอ้ยคุณยายยกไม่ไหวไม่เป็นไรจับไว้จับไว้
ยกไม่ไหวจับครับยายจับไว้นะครับยาย อนุโมทนาบุญครับยายครับ
พี่ยกเลยครับพี่ยกเลย ยกถวายหลวงตาอย่าให้หลวงตารอครับ
ยกน้ำครับยกน้ำขึ้นมาวางมือถือก่อนนะครับสาธุครับสาธุ
ครับตอนนี้ก็อยู่ใน ยกเลยครับคุณพี่ยกเลยครับยกเลยยกเลย
ยกรอเลยครับ ยกน้ำรอเลยนะครับแพ็คน้ำยกรอเลยนะครับ
โอเคครับนะตอนนี้หลวงตาก็เดินธุดงค์ ไปทางอำเภอบ้านเดื่อครับ ตรงเลยตรงเลยครับตรงเลย ยกถวายเลยครับ จับน้ำยกน้ำถวายเลยจ้ะ
ตัวตรงๆมองหลวงตาหรอกนั่งตรงๆมองหลวงตาอย่าก้มอย่าหมอบ อย่าก้มมาหานะจับ ตัวตรงๆดิ
แป๊กเดียวยกเลยลูก ยกเลยครับพี่ยกถวายเลย ยกถวายหลวงตาเลยครับยกเลย
ถอดหมวกด้วยครับเสื้อแดงหมูถอดหมวกครับ
ตานี้ชนท้ายรถ
พี่ยกเลยยกน้ำถวายท่านเลยครับ ยกเลยครับยกเลย ยกเลยยกเลยนั่งตัวตรงๆครับพี่ยกก่อนยกน้ำถวายหลวงตาเลย ตรงนี้ก็คือสำนักงานสาธารณสุขอำเภอพระทองคำ เขาบอกว่าป้ายบอกว่าถ้าตรงไปก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับอำเภอพระทองคำครับ400 เมตรก็อยู่ข้างหน้า